สวัสดีครับ กลับมากับผมใหม่ครับ ผมอาชิครับผม อันนี้จะเป็นโมดูลที่ 2 ของ BC นะครับผม ซึ่ง BC เนี่ยนะครับ ก่อนที่ท่านจะทำการใช้งานโปรแกรม BC นะครับ ท่านต้องมีข้อมูลสินค้าหรือบริการของท่านนะครับ เช่น ชื่อหัวข้อประกาศนะครับ เนื้อหาประกาศนะครับ รูปภาพนะครับผม เป็น จังหวัดที่อยู่นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับผม โปรแกรม BC เนี่ยจะมีให้ท่านกรอกแบบฟอร์มนะครับ ให้ท่านคลิกไปที่ Tool นะครับ แล้วก็สร้างพื้นฐานข้อมูลการใช้งานนะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าโปรแกรมเนี่ยให้กรอกเต็มไปหมดเลยนะครับ ท่านอาจจะเห็นว่าทำไมโปรแกรมเล็กจัง แต่ว่าตรงนี้มี sub โปรแกรมค่อนข้างเยอะนะครับผม หรือว่ามีหน้าต่างในการกรอกค่อนข้างเยอะนะครับ ผมต้องการจะขายโปรแกรมส่งอีเมล SEMF ของผมนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องมือการตลาดอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับผมต้องการเพื่อประกาศเพื่ออะไรนะครับ ขายซื้อหรือว่าเช่านะครับ ถ้าท่านติ๊กว่าขายเนี่ยนะครับ อัตราการโพสต์ของเว็บไซต์สมมุติมีอยู่ 500 ท่านอาจจะได้อยู่ rate อยู่ประมาณ 450 หรือ 500 นะครับ แต่ว่าถ้าท่านติ๊กว่าซื้ออาจจะได้อยู่แค่ 200 นะครับ ติ๊กว่าเช่าอาจจะมีอยู่แค่100เดียวนะครับ บางเว็บเนี่ยเขาไม่มีเช่าหรือว่าซื้อนะครับ ขึ้นอยู่กับเว็บนั้นนะครับผม หัวข้อนะครับ หัวข้อเน้นนะครับ ห้ามใส่คำว่าขายซื้อ หรือเบอร์โทรติดต่อไปที่หัวข้อเด็ดขาดนะครับ แล้วหัวข้อนะครับต้องอยู่ระหว่าง 50 ถึง 65 ตัวอักษรนะครับ ต้องห้ามเกินนี้นะครับ ต้องอยู่ระหว่างนี้นะครับ ของผมนะครับ โปรแกรมส่ง อีเมล นะครับ การตลาด SEMF ถูกนะครับ เพิ่มยอดขาย ง่าย สั้นๆ ง่ายๆ กระชับนะครับผม ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อเป็น Social Integrate นะครับ เวอร์ชัน 1.00 นะครับ ชื่อเว็บไซต์ของผมนะครับ ชื่อเว็บไซต์นี้ต้องนำด้วย http นะครับ :// www.socialintegrate.com นะครับผม รูปภาพนะครับ รูปภาพนี่ เดี๋ยวผมจะเอา รูปภาพนะครับ รูปหลักตรงนี้นะครับ ท่านสังเกตนะครับ ขนาดไม่เกิน 50 KB นะครับผม ห้ามเกินกว่านี้นะครับ รูปภาพนี้จะเป็นรูปแรกในหน้าประกาศนะครับผม แล้วก็รูปภาพนะครับ ผมแนะนำให้ท่านใส่ รูปหลัก รูปที่ 1 รูปที่ 2 รูปที่ 3 นะครับ 4 5 6 เนี่ย อย่าใส่เลยครับ เพราะว่า โปรแกรมจะทำการรันแล้วอัปโหลดค่อนข้างจะช้านะครับ ใส่แค่ 4 รูปก็พอแล้ว หรือว่าจะให้ดีก็คือใส่แค่รูปหลักกับรูปรอง 1 ก็พอแล้วครับผม รูปภาพนี่เดี๋ยวผมจะจัดการใส่เป็นรูป เล่นๆไปก่อนนะครับผม ท่านสังเกตนะครับ ถ้าใส่แล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับ จะขึ้นชื่อนะครับ ครับผม เนื้อรายละเอียดประกาศนะครับผมรายละเอียดประกาศเนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงทีหลังนะครับ เรื่องรายละเอียดประกาศ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรนะครับผมเพราะว่าผมจะพูดถึงวิธีการทำ SEO ด้วยนะครับคำค้นนะครับคำค้นในส่วนนี้นะครับผมคำค้นในส่วนนี้ผมจะให้เป็นโปรแกรมส่งเมลนะครับ แล้วตามด้วย colon นะครับ colon ก็คือ ตัวมอม้านะครับ แล้วก็โปรแกรมการตลาดนะครับ โปรแกรม เพิ่ม ยอดขายนะครับผม ท่านต้องมี colon นะครับ เป็น keyword colon keyword colon keyword นะครับ ราคาตรงนี้ผ่านไปเลยครับผม นะครับ ช่องราคาสินค้าเนี่ยนะครับ ให้ท่านใส่เป็นตัวเลขเท่านั้นนะครับ ของผมเป็นราคา 1,890 บาทนะครับ สินค้าตรงนี้เป็นสินค้าใหม่ตรงนี้ข้ามไปเลยครับ ตรงนี้ก็ข้ามไปเลยเหมือนกันนะครับผม ชื่อของผมนะครับ ผมชื่ออาชินะครับ อีเมลเจ้าของประกาศนะครับผมแนะนำนะครับให้เป็น อีเมลตรงนี้นะครับ ท่านอาจจะโดนสแปมได้เหมือนกัน โดนโปรแกรม SEMF สแปมได้เหมือนกัน อาจจะเป็นอีเมลที่ไม่ใช้แล้วนะครับผม เบอร์โทรติดต่อนะครับสำคัญมากนะครับ รหัสลับนะครับ 6 ตัวอักษรขึ้นไปนะครับผมจะเป็น 1 2 3 4 5 6 รหัสที่ผมใช้อยู่นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น socialintegrated จำกัดนะครับผม จังหวัดของผมอยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็เลขที่ไปรษณีย์เป็น 10,000 นะครับ เบอร์โทรของผมนะครับ แฟด ครับผม ตรงนี้นะครับท่านสามารถที่จะข้ามไปเลยได้นะครับผม keyword ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ท่านต้องใส่ keyword แบบเดียวกับตรงนี้นะครับ โดยที่แยก keyword ตรงนี้ออกมานะครับ keyword 1ครับโปรแกรมส่งเมลนะครับ keyword 2ครับโปรแกรมการตลาดนะครับ โปรแกรมทำ SEO นะครับ โปรแกรม เพิ่มคน เข้าเว็บ นะครับ ส่วน user ตรงนี้นะครับ user ตรงนี้นะครับ ให้ user ตรงนี้นะครับเป็น อาชิ1150นะครับ password ของผมเนี่ยนะครับ ต้อง ตัวอักษร 8 ตัวขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่และลงท้ายด้วยตัวเลขนะครับ ผมจะเป็นอาชินะครับ11111 นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาต่อกับโมดูลที่ 3 นะครับ ว่าด้วยเรื่องของเนื้อหาแล้วก็วิธีสมัคร Outlook แล้วก็การหาภาพนะครับผม ขอบคุณครับ